คลิปนี้น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของการสร้างบ้านหลังนี้แล้วนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะพามาดูการปรับปรุงพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะครับโดยการใช้เป็นอิฐบล็อกที่มีรูแล้วก็ใส่เป็นเหมือนตัว หญ้าเทียมเนี่ยเข้าไปตรงกลางของรูด้วยนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการ ทำนะครับลักษณะแบบนี้ตั้งแต่ต้นเลยรวมถึงท้ายคลิปเนี่ยผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อดีข้อเสียของลักษณะพื้นแบบนี้ด้วยนะครับลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางได้นะครับเผื่อท่านใดอยากจะทำนะครับไม่จำเป็นต้องทำที่บ้านก็ได้นะเอาไปปรับปรุงในพื้นที่บริเวณรอบบ้านของเราเองก็สามารถใช้งานได้ครับ เนื่องจากผมไม่อยากเทเป็นพื้นปูนบริเวณหน้าบ้านนะผมก็เลยไปหาตัวแผ่นทางเดินนะครับก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้เลยผมไปสะดุดตากับตัวแผ่นทางเดินที่มีรูลักษณะแบบนี้นะครับ1ก้อนของเขาเนี่ยจะราคาประมาณสัก30 บาทนะครับ แล้วก็เราต้องใช้ประมาณ10ก้อนต่อ1ตารางเมตรนะครับแล้วงานนี้ผมใช้ไปทั้งหมด12ตารางเมตรสิ่งที่เราต้องซื้อมาด้วยก็จะมีตัวหินกั้นขอบนะครับที่เราจะมาใช้กั้นขอบพื้นที่ของเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มปูพื้นนะครับให้เราทำการตีขอบเขตที่เราต้องการจะทำการปูพื้นรอบตัวบ้านของเรานะครับอันนี้เราให้วัดมาจากแนวหรือว่าฉากของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับพยายามวัดให้มันเท่าๆกันนะขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าต้องการความกว้างความยาวออกจากตัวบ้านเท่าไหร่นะครับอย่างผมเนี่ยก็อยู่สักข้างละประมาณ1เมตรอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะให้เราหาระดับที่เราต้องการจะทำการปูตัวพื้นของเรานะครับตรงนี้จะใช้เป็นระดับน้ำหรือว่าใช้เป็นสายยางน้ำก็สามารถใช้งานได้นะครับตามเครื่องมือที่เรามีจะให้เอียง slope นะฝั่งไหน อันนี้เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับให้น้ำไหลไปฝั่งไหนเราก็พยายามลดระดับให้มันได้ตามที่เราต้องการเมื่อเราหาระดับได้หมดทุกแนวเสาแล้วนะครับตรงนี้ให้ใช้เป็น N นะครับในการขึงตามระดับที่เราได้หาที่แนวเสาไว้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตัว N เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการทำงานที่ดีมากๆนะครับตรงนี้แนะนำว่าให้ทำด้วยถัดมาในส่วนของพื้นดินตรงนี้นะครับที่เป็นแนว N เนี่ยผมก็จะทำการขุดเป็นร่องลงไปนะเพราะว่าความหนาของตัวอิฐกั้นขอบของผมเนี่ยมันมากกว่าแนว N ที่เราได้ขึงไว้นะครับผมก็เลยต้องมีการขุดในส่วนของดินตรงนี้ออกไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าท่านใดทำระดับสูงอยู่แล้วเราอาจจะไม่ต้องขุด ดินตรงนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเรา นี่นะครับหลังจากที่เราขึง N รวมถึงการขุดเป็นร่องนะครับตามแนว N เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะได้แนวที่เราจะทำการปูพื้นรอบบ้านทั้งหมดแล้วครับ สิ่งสำคัญนะครับควรที่จะหาแนวฉากนะครับของตัวพื้นที่ที่เราทำนะเพราะตรงนี้มันจะทำให้เราปูแล้วปูได้ง่ายนะครับแนวมันก็จะได้ฉาก โดยวิธีการของผมนะผมจะเริ่มปูจากตัวอิฐกั้นขอบก่อนนะครับเพื่อกำหนดขอบเขตให้กับเขานะครับแล้วก็ค่อยปูตัวพื้นที่หลังแต่ถ้าท่านใดจะปูพื้นก่อนแล้วก็ใส่หินกั้นขอบเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้สามารถปรับประยุกต์ได้เลย การปูอิฐกั้นขอบของผมนะครับผมจะปูเป็นแนวนอนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตามหลักเขาจะปูเป็นแนวตั้งนะครับแต่เหตุผลที่ผมไม่ปูแนวตั้งเพราะว่ามันต้องขุดดินลงไปลึกเลยนะครับผมก็เลยเลือกปูเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้แล้วมันก็จะได้หน้าของตัวอิฐกั้นขอบที่กว้างกว่าด้วยนะครับผมก็เลยใช้วิธีการแบบนี้นะครับท่านใดจะทำแบบนี้ก็ทำได้ดูจากผมเป็นแนวทางได้แต่ถ้าท่านใดจะทำเป็นแนวตั้งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันให้ปรับประยุกต์นะครับโดยการขุดดินให้มันลึกขึ้นเท่านั้นเองนะครับส่วนวิธีการปูตรงนี้ผมจะใช้เป็นตัว ปูนก่อสำเร็จเนี่ยแหละครับมาใส่บริเวณพื้นด้วยนะเพื่อให้ตัวอิฐกั้นขอบที่เราปูลงไปนะครับมันยึดแน่นอยู่กับที่ตำแหน่งของเขาเลยนะครับตรงนี้ผมต้องการให้มันอยู่แน่นกับที่เลยแต่ถ้าท่านใดจะไม่ใส่ปูนก็สามารถทำได้นะครับข้อดีคือเวลาเราจะรื้อมันจะรื้อได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าท่านใดต้องการให้มันแบบอยู่กับที่ไม่ขยับก็แนะนำให้ใช้เป็นวิธีการแบบผมนะครับ การปูตรงนี้ก็จะไม่ยากนะครับให้เราอ้างอิงแนวเอ็นที่เราได้ขึงไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวระดับนะครับของตัวอิฐแต่ละก้อนรวมถึงแนวตรงด้วยนะครับแนวเส้นแนวตรงของอิฐแต่ละก้อนก็อ้างอิงจากตัว ของตัวเส้นเอ็นทั้งหมดเลยนะครับมันจะให้แนวนะครับของตัวอิฐกั้นขอบเนี่ยที่ตรงตามแนวแล้วก็ได้ระดับกัน ตลอดเลยครับ ส่วนวิธีการตัดอิฐกั้นขอบหรือว่าตัวแผ่นทางเดินนะครับเราจะใช้เป็นลูกหมูขนาด7นิ้วใส่ใบตัดคอนกรีตนะครับแล้วก็สามารถตัดได้เลยตรงนี้แนะนำว่าต้องตัด2ฝั่งนะครับถึงจะขาดเพราะว่าตัวนี้มันจะมีความหนาเยอะนิดนึงนะครับหลังจากที่เราปูอิฐกั้นขอบเสร็จที่เรียบร้อยด้านในเนี่ยผมจะทำการขุดดินส่วนหนึ่งออกนะครับแล้วก็กำจัดหญ้าต่างๆไปด้วยแนะนำว่าถ้าท่านใดมีตัวผ้ายางกันหญ้านะครับหรือว่าคลุมดินเนี่ยก็แนะนำให้ปูเข้าไปก่อน1ชั้นด้วยนะเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้ามันขึ้นซ้ำนะครับแต่เนื่องจากตรงนี้ผมไม่มีตัวผ้ายางคลุมดินผมก็เลยไม่ได้ปูไว้นะครับ ถัดมาผมก็ไปสั่งตัว ทรายหยาบมาเลยนะครับตรงนี้สั่งมา2คิวแต่จริงๆใช้แค่คิวเดียวนะครับคิวหนึ่งก็ตกประมาณ570นะตัวนี้เราจะเอาตัวทรายหยาบเนี่ยเข้าไปปรับระดับพื้นที่ ที่เราจะปูตัวแผ่นทางเดินของเรานะครับตัวนี้ใส่ทรายหยาบเข้าไปแล้วพยายามอัดทรายหยาบนะครับในพื้นที่เนี่ยให้แน่นเลยตามตำแหน่งที่เราจะทำการปูนะครับ โดยขั้นตอนตรงนี้นะผมจะพยายามปรับระดับแล้วค่อยๆปูไปทีละก้อน2ก้อนนะผมจะไม่ได้มีการปรับระดับของทรายทีเดียวทั้งหมดทั่วพื้นที่แล้วค่อยปูนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่าสะดวกกับผมมากกว่านี่นะครับผมพยายามทำทีละก้อนทำทีละพื้นที่ไปเรื่อยๆ สิ่งที่แนะนำเพิ่มเติมสำหรับการปูอิฐตรงนี้นะครับควรที่จะขึงแนวเอ็นนะครับตามแนวขอบของอิฐทางอิฐกั้นขอบทั้งหมดเลยตลอดทั้ง2ฝั่งนะครับ ทั้ง2ด้านแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยปูอิฐได้ง่ายแล้วเราก็ไล่ปูนะครับตัวอิฐทางเดินของเราเนี่ยตามแนวเอ็นเข้าไปเลยนะครับใส่ทรายเข้าไปอัดให้แน่นแล้วก็ไล่ปูไปนะครับพยายามให้ตัวแนวเอ็นเนี่ยอยู่บน ตัวแนวของอิฐที่เราปูทั้ง2ด้านนะครับเราจะไล่ปูเป็นแนวยาวไปสุดๆเลยนะครับทั้ง2ด้านแบบนี้แล้วเราก็จะมาเริ่มแถวใหม่ไล่ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับโดยการอ้างอิงจากแนว N ให้แนว N เนี่ยมันอยู่บนขอบของตัวอิฐกั้นขอบของเราทั้ง2ฝั่งนะครับมันจะทำให้เราปูอิฐแล้วได้แนวระดับที่ดูสวยงามไม่มีหลุมไม่มี สูงบ้างต่ำบ้างแบบนี้นะครับอันนี้ก็แนะนำเทคนิคให้ใช้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้เราก็พยายามไล่ปูไปเรื่อยๆนะครับใส่ทรายปรับระดับเข้าไปนะครับเราค่อยๆปูเข้าไปนะครับขั้นตอนตรงนี้จะไม่ยากแต่ว่าจะ เสียเวลาแล้วก็ใช้กำลังหน่อยนะครับถ้ามีผู้ช่วยหรือคนช่วยได้ก็จะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วนะครับหลังจากเราปูได้ทั่วพื้นที่หมดแล้วมันก็จะเหลือบริเวณขอบแล้วครับบริเวณขอบเนี่ยเราก็ใช้ตัว เป็นตัวลูกหมูหรือว่าเครื่องเจียร์นะครับใส่ใบตัดคอนกรีตตัดเลยนะครับซึ่งตรงนี้ เราต้องไล่ตัดให้ได้ตามขนาดช่องว่างนะพยายามวัดไปทีละช่องนะเพราะบางทีหน้างานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากัน นี่ครับผมก็พยายามไล่ตัดแล้วก็ใส่เข้าไปทีละช่องแบบนี้เลยครับ มันก็จะทำให้เราสามารถปูในส่วนของตัว แผ่นทางเดินทั้งหมดนะครับที่เป็นแผ่นบล็อก ที่มีช่องรูๆแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมาถึงขั้นตอนนี้จริงๆเนี่ยท่านใดจะเอาทรายหรือว่าเอาหินที่มีสีสวยๆนะครับใส่เข้าไปในร่องในรูแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับซึ่งมันจะจบงานได้เลยแล้วก็สามารถใช้งานพื้นที่ได้แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมต้องการให้มันมีสีเขียวหน่อยนะครับจะใช้หญ้าจริงก็อาจจะดูแลยากผมก็เลยคิดว่าไปซื้อเป็นหญ้าเทียมมา
พามาดูหญ้าเทียม มีกับตัวสั้น อันนี้ยาวขึ้น
ซึ่งหญ้าเทียมเนี่ยก็จะมีหลากหลายเกรดนะครับ
จะมีตัวเขียวแบบนี้ครับแต่มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก
เราก็เลือกเกรดที่เราต้องการมาอย่างผมเนี่ยก็จะเลือกเกรดที่ราคาสูงหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะตก
ตัวนี้ปลูกหญ้าจริงเลยเพราะ เสียหญ้าตายด้วย
ถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาขายเป็นเมตรเมตรละประมาณ 1,000 นะผมซื้อมาทั้งหมด2เมตรนะครับก็ตกประมาณ 2,000 กว่าสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวหญ้าเทียมเราก็มาตัดนะครับตัดหญ้าเทียมให้ได้ขนาดตามช่องเลย แล้วเราก็จะใส่เข้าไปในรูของเขาแต่ละรูนะครับซึ่งต้องบอกตรงนี้จะเสียเวลาด้วยนะถ้าท่านใดจะทำลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการใส่ตัวหญ้าเทียมตรงนี้ผมจะใส่ทรายเข้าไปก่อนอย่างน้อยครึ่งนึงของรูนะครับแล้วตรงนี้เราก็จะใช้เป็นปูนก่อสำเร็จนี่แหละครับหยอดเข้าไป จากนั้นเราก็จะกดเป็นตัวหญ้าเทียมนะครับเข้าไปตรงนี้เลยนะครับซึ่งความสูงของหญ้าเทียมต่างๆเนี่ยเราสามารถกำหนดตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จะให้สูงมากสูงน้อยหรือว่าจะให้เสมอขอบอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปซึ่งตัว ปูนนะครับที่เราใส่เข้าไปจะเป็นตัวช่วยนะครับยึดตัวหญ้าเทียมนะครับกับตัว รูของอิฐของเราเนี่ยให้มันแน่นตอนที่มันแห้งแล้วนะครับตรงนี้ แต่ถ้าท่านใดไม่ใส่ตัว ปูนนะครับมันจะทำให้ตัวหญ้าเทียมหลุดได้นั่นเองนะครับอันนี้ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดจะทำลักษณะแบบนี้เพราะว่าการใช้หญ้าเทียมเนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือการดูแลผมว่ามันจะง่ายกว่าหญ้าจริงนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยมันเพิ่มระยะเวลาการทำงานรวมถึงค่าใช้จ่ายด้วยนะค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแนะนำเทคนิคการใส่หญ้าเทียมแบบนี้นะครับมันจะมี ตัวหญ้ามันเอียงไปฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันถูกม้วนมานะครับ ก่อนที่เราจะใส่เนี่ยควรที่จะทำการขี้นะครับ ตัวหญ้าเนี่ยให้ออกมา แล้วตอนใส่ผมแนะนำให้ทำการงอโค้งๆนะครับ มันจะทำให้ตัวหญ้าเนี่ยดูฟูนะครับ ดูแบบตรงขึ้นมาเลยนะครับ ลักษณะการใส่ให้ทำแบบนี้นี่ครับ ต้องบอกว่าตอนแรกผมใส่แบบธรรมดาลงไปเนี่ย มันจะทำให้หญ้ามันเอียงไป ซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ ดูไม่เสมอกันนะครับ แต่พอผมรู้เทคนิคแล้วนะมันจะทำให้หญ้านะครับ ดูฟูแล้วก็ดูเหมือนเป็นธรรมชาติมากกว่าตอนที่เราใส่เข้าไปในรูนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของขอบมุมต่างๆ ตรงนี้เนี่ยจริงๆนะครับ ถ้าเราปูแบบแนวตั้งที่ผมบอกไปตอนแรกนะ เราจะสามารถใช้ตัวขอบ ที่เป็นอิฐทางเดินนะแบบมุมมาใส่เข้าไปได้เลย แต่เนื่องจากตรงนี้ผมเป็นแนวนอน ผมก็เลยต้องมาปั้นตัวปูนตรงมุมขอบเองนะครับ ขั้นตอนจริงๆตรงนี้เราจะสามารถใส่ปูนเข้าไปตรงมุมเลยก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยจะมีการใส่เหล็กเข้าไปด้วยเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับเขานะครับ เพราะผมเนี่ยเคยทำแล้ว โดยที่ไม่ใส่เหล็กอะเวลามีคนไปเหยียบนะครับ มันทำให้ขอบมุมมันหลุด แล้วแตกได้นะครับผม วิธีการตรงนี้ผมก็จะมีการตัดไม้อัดหนาประมาณสัก10 มิลนะครับ ตัวนี้มาทำเป็นแบบด้วย เราก็จะวัดจากแบบของตัวอิฐกั้นขอบมาเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวช่วยทำให้เราเนี่ยปั้นตัวขอบมุมครับ ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะไม่ใช้ตัวแบบที่ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เราพยายามที่จะปั้นให้มันใกล้เคียง ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเรานะ แต่ของผมใช้วิธีการนี้มันจะทำให้เราปั้นได้ง่ายนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ผสมปูนคอนกรีตอัตราส่วน2:1นะครับ ปูน1ส่วนทราย2ส่วนเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปที่บริเวณมุมเนี่ยให้เต็มเลยครับ จากนั้นผมก็จะใช้เป็นตัวแบบไม้นะครับในการ ปั้นนะครับนี่ครับกรีดเข้าไปมันจะทำให้เราได้รูปทรงเนี่ยที่ใกล้เคียง หรือว่าความโค้งต่างๆใกล้เคียงกับตัวอิฐกั้นขอบทั้งสองฝั่งได้มากที่สุดนะครับลักษณะแบบนี้เลย ตรงนี้ก็พยายามนะครับใช้ตัวเกียง ในการปาดนะครับให้ได้รูปทรงแล้วก็ความเรียบตามที่เราต้องการนะครับในส่วนของรอยต่อตรงนี้ก็ใช้ปลายเกียงในการกรีดนะครับรอยต่อด้วยนะมันจะได้ดู เป็นธรรมชาตินิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พอมาถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการ ทำตัวพื้นหน้าบ้านของเราแล้วนะครับ เป็น พื้นอิฐ ที่มีรูแล้วก็ใส่ตัวหญ้าเทียมเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมลองทดสอบนะครับในส่วนของตัวหญ้านะครับที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ตรงนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันจะขังน้ำหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เบื้องต้นเนี่ยมีการทดสอบโดยการฉีดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ลองดู น้ำเนี่ยมันก็ไม่ขังนะ แต่ต้องบอกว่าต้องลองดูหน้างานที่ตอนฝนตกหนักๆอีกทีนึง แต่ผมว่าเบื้องต้นเนี่ยมันไม่น่าจะขัง เพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือน เป็นอิฐที่มีรูอยู่แล้วรูพุนอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยจะไม่ขังเท่าไหร่ ส่วนตัวปูนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่เต็มรูนะครับ เราใส่แค่ส่วนหนึ่งช่องข้างๆของตัว อิฐทางเดินเนี่ยมันก็มีรูให้น้ำซึมได้ผ่านได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของหญ้าที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ก็แน่นนะครับแน่นทุกรูเลยพอตัวปูนเขาแห้งนะครับดังนั้นท่านใดจะทำเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าหญ้าที่เราใส่เข้าไปนะครับมันจะไม่หลุดอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมาเรามาดูในเรื่องของงบประมาณบ้างนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่สักประมาณ12ตารางเมตรที่ผมทำนะครับใช้งบประมาณไปประมาณ 8,000 นะครับตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้นี้เลยนะอุปกรณ์ต่างๆเฉลี่ยแล้วนะครับตกตารางเมตรละสักประมาณ600กว่าๆนะครับต่อตารางเมตรนะถ้าเทียบกับเป็นการเทปูนธรรมดาผมว่าอันนี้น่าจะแพงกว่าเท่าตัวนะครับแต่ถ้าเทียบกับการปูกระเบื้องด้วยเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะใกล้เคียงกันนะก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันส่วนข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีอย่างแรกที่ผมว่าจะได้ก็คือเรื่องของความสวยงามแปลกตาแล้วก็การดูแลรักษาที่ผมว่าดูได้ง่ายกว่านะเพราะว่าเป็นหญ้าเทียมแต่ถ้าใครใช้หญ้าจริงเนี่ยผมว่ามันน่าจะดูแลได้ยากกว่านั่นเองนะครับส่วนข้อเสียก็อาจจะมีหลายข้อหน่อยเช่นพื้นมันไม่เรียบนะครับอาจจะเดินได้ยากนะครับรวมถึงต้องใช้ขั้นตอนนะครับแล้วก็งบประมาณที่เพิ่มขึ้นนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับ สิ่งที่ผมได้จากการทำพื้นที่ณตรงนี้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเดินทางมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการทำบ้านหลังนี้ก็หวังว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ยหวังว่าจะมีบางส่วนนะครับที่สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้งานได้นะครับส่วนไหนดีนำไปใช้ส่วนไหนไม่ดีอยากให้นำไปปรับปรุงนะครับแล้วก็เดี๋ยวในตอนถัดไปผมก็อาจจะมีการรวมคลิปทั้งหมดตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านหลังนี้จนจบเลยนะครับว่ามีวิธีการขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะครับเผื่อท่านใดอยากจะติดตามชมนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ